พี่จะพาน้องลองใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือลงเลดำดูปะการังพี่จะพาน้องตกหมึกตอนนึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนพี่จะพาน้องไปแลนั่งลงโนราเที่ยวงานชักพลาสืบสานประเพณีไปขอพรในไข่สุขใจวัดเจดีย์คอยส่องเรานี่รักกันตลอดไป ว่าโอ ว่าโอ พี่จะพาน้องลงใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลดำดูปะการังพี่จะพาน้องตกมึงตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ลาด้วยกันสองคนพี่จะพาน้องไปแลนั่งลงโนราเที่ยวงานชักพลาสืบสานประเพณีไปขอพรในไข่สุขใจวัดเจดีย์คอยส่องเรานี่ได้รักกันตลอดไป ว่าโอ ว่าโอ
เป็นคณะเดินทางมาเป็นวันที่สามแล้วนะครับ วัตถุประสงค์นะครับเราเป็นการ เชิญนะครับผู้ประกอบการที่เป็นตัวแทนสมาคมจากส่วนกลาง และก็สื่อมวลชนจากส่วนกลางนะครับเราทำเป็นสองมิติก็คือมิติของ แฟมทริปนะครับแล้วก็ media fam trip agent fam trip เพื่อมาดูสินค้าการท่องเที่ยวแต่มาดูแบบต้องบอกว่าดูให้ครบนะครับสิบสี่จังหวัด เราก็ไม่อยากให้เจ้าบ้านนะครับในฐานะ กูรูในพื้นที่นั้นขาดโอกาสนี้นะครับเราก็เลยขอให้สำนักงานททท.ภาคใต้ ทั้งสิบเอ็ดสำนักงาน เชิญนะครับ ผู้ประกอบการหรือสมาคมตัวแทนแต่ละจังหวัด และก็สื่อมวลชนแต่ละจังหวัดนะครับเดินทางร่วมกับเรา ค่ำไหนนอนนั่น สิบสองวันสิบเอ็ดคืน ครบทุกจังหวัด ก็ถ้าครบทุกจังหวัดนะครับเรามีประกาศนียบัตรมอบให้นะครับว่าท่านได้พิชิต สิบสี่จังหวัดภาคใต้ของเราละ คาดว่านะครับน่าจะเทียบ เดินทางจากเชียงราย ถึงเบตงแล้วกลับไปเชียงรายแล้วก็กลับลงมาถึงกรุงเทพนะครับคณะคาราวานเราน่าจะใช้ ระยะทางเดินทางประมาณนั้น ก็ถือว่าด้ามขวานทองมีอะไรน่าสนใจ แต่นะครับในการเดินทางมาครั้งนี้ เราไม่ได้ ทำแค่มิติของการสร้างการรับรู้หรือทำให้เกิดการขาย แต่เป็นการที่จะบอกทุกท่านว่า สินค้าการท่องเที่ยวของภาคใต้ นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ด ได้ถูกนำมาอยู่ในคาราวานชุดนี้ ท่านจะเห็นว่ามีการสอดแทรกนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังโฆษณา นะครับเมื่อสักครู่เป็นภาพรวม ไม่ว่าจะเป็นคลิปโฆษณารายจังหวัดนะครับ เราก็สอดแทรกให้ทั้งหมดรวมจนถึงแบรนด์ของแต่ละจังหวัดนะครับ เราใช้คำว่าหลอยแรง แหล่งใต้ นั่นก็คือ ความหลอยแรงนั้นนะครับมันคือความฟินความสุดยอดของการท่องเที่ยวของภาคใต้ แหล่งใต้ก็คือสิบสี่จังหวัดภาคใต้ นี่คอนเทนต์นี้นะครับท่านพี่น้องสื่อมวลชนอาจจะได้ พบได้เห็นมาแล้ว แต่เรายกระดับภาพของความทรงจำ นำไปสู่ความ สั้นกระชับแต่มีมิตินะครับก็เลยใส่เป็นรหัสดาวินชีโค้ดมาให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อยอดจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นก็คือ สิบสี่ นะครับนั่นก็คือ ยี่สิบสี่ สาม หก ห้า ยี่สิบสี่ คืออะไร ยี่สิบสี่ ก็คือ ยี่สิบสี่ จังหวัด ภาคใต้ เราพยายามถอดสมการ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ให้มีจุดขายต่างกัน นะครับวันแรกเราบอกว่าชุมพรเป็นประตูสู่ท้องทะเลอ่าวไทย นะครับส่วนสุราษฎร์ นำเสนอสินค้า จี ไอ ของจังหวัด นั่นก็คือเมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดง พลัสกับ แดนฝัน หมู่เกาะทะเลใต้ฝั่งอ่าวไทย วันนี้นะครับเรามาถึง part ของ จังหวัด นครศรีธรรมราชกับพัทลุงนะครับ นครศรีธรรมนครศรีธรรมราชนั้นนะครับแน่นอนครับสิ่งที่ท่านได้สัมผัสเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เราพยายามลากเส้นทางและเพื่อเห็นเห็นบรรยากาศนะครับ ที่จริงที่นี่มีสินค้า ในเชิงของความเชื่อและศรัทธา เพราะฉะนั้นเรามีคอนเซ็ปต์ว่ามานะเป็นการเชิญนะครับมานครก็คือมานครศรีธรรมราชหรือเมืองคอน มาหาศรัทธานะครับศรัทธานั่นก็คือความเชื่อและความศรัทธา ไม่ว่าจะเป็นวันนี้เป็นรูทริมทะเลนะครับมีอาจจะไม่ได้พาไปไอ้ไข่ นะครับเพราะว่าเวลามันกระชับแต่เรามีอยู่ในหนังโฆษณาครบนะครับเป็นสิ่งที่ท่านสามารถหยิบไปขายได้ ที่นี่นะครับเมื่อสักครู่ที่เราเดินทางไปตรงนี้ก็คือ พระบรมธาตุ เมืองนคร ซึ่ง นะครับชาวนครโดยท่านพ่อเมืองเองท่านก็พยายามที่จะผลักดันให้เป็นมรดกโลก จับคู่กับนครพนมนะครับเราทำเดอะลิงก์กัน นั่นก็คือตัวขององค์พระธาตุเป็นที่ ประดิษฐาน นะครับพระบรมสารีริกธาตุขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ที่นครพนมมีกระดูกช่วงอกขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะแปดชิ้นอยู่ในตัวของพระธาตุ ที่นี่มีฟันหรือหรือพระธาตุเขี้ยวแก้ว ของ พระพุทธเจ้าอยู่ที่นี่ ในโลกนี้มีอยู่สามที่นะครับคือศรีลังกา ที่จีนและก็ที่นคร แห่งนี้เพราะฉะนั้นศรัทธาถือว่าเบอร์หนึ่งอยู่ที่นคร นะครับ ถ้า เกิดมาหนึ่งชาติต้องได้มากราบพระธาตุเมืองนครเมื่อสักครู่นะครับท่านใดไม่ได้ขึ้นไปนี่ถือว่าต้องมาให้ได้นะครับแล้วมาแล้วต้องมาอีกนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีความเชื่อและความศรัทธา ของเชิงศาสนาเรามีถนนราชราชดำเนินอยู่ นะครับเรามีเส้นทางที่เป็นเรื่องของความเชื่อและศรัทธา ทั้งหมด สิบห้า จุดซึ่งเราทำวิจิตร เมืองนครไว้ ส่วนนั้นนะครับท่านสามารถจัดทัวร์แล้วมี สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็นักท่องเที่ยวเดินชมแล้วก็รับรู้เรื่องราวผ่าน ไอ ที ได้ทั้งหมด เป็นความที่เราอยากจะบอกว่านะครับถ้ามาเที่ยวเมืองนครเนี่ย ช่วงเวลากลางวันเราอยากให้ลงไปแถวๆชายทะเล หรือไม่ก็ไปน้ำตก ทำไมครับโลกร้อนขึ้น โลกร้อนขึ้นนะครับแต่เวลาร้อนๆกลางวันเนี่ยเราอยากให้ท่านไปใช้ธรรมชาติ แต่เวลาค่ำคืนเราอยากให้ท่านมาใช้เวลาอยู่ในตัวเมืองนะครับนั่นก็คือตัวที่ท่านสามารถ นั่งรถ ชมเมือง เล่าเรื่องเมืองนคร แล้วก็นอนในเมืองนะครับนี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตที่เราพยายามที่จะบอกว่าการดีไซน์การท่องเที่ยวต่อไปทุก ฤดูกาลโลกจะร้อนขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพยายามที่จะเบรนให้คนมาเที่ยวเมืองนคร เที่ยวกลางคืนเที่ยวยามค่ำคืนนั่นก็คือเรื่องของความเชื่อและความศรัทธา